ไข่เจียวหอมหัวใหญ่และมะเขือเทศกับพี่น้องค่ะเมนูง่ายๆค่ะมากินกับโตโต้นะคะกินกับน้ำพริกด้วยกันมาค่ะอาหารเสร็จแล้วครับพี่น้องค่ะไข่เจียวหอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะคะแล้วก็น้ำพริกถ้วยเดิมของเฮานี่แหละค่ะแล้วข้าวเหนียวหนึ่งกล่องค่ะพี่น้องมาแซ่บน้ำโตโต้เด้อค่ะกินง่ายๆล่ะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วนะคะสวัสดีพี่น้องป้องปายรอบๆโลกเลยเด้อค่ะทุกๆบ้านทุกๆคนนะคะ มาค่ะมากินข้าวกับโตโต้นะคะวันนี้ได้เมนูอะไรคะเมนูง่ายๆเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องนะคะ ผักนี่กินแต่ข้าวเหนียวล่ะครับพี่น้องค่ะอยู่ท้องอยู่ใส่ดีเด้อค่ะ น้ำพริกของเราที่เหลือเมื่อวานนะคะ ก็ได้หนึ่งถ้วยไว้กินเหมือนกันค่ะไข่เจียวหอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เมนูง่ายๆค่ะง่ายบ้างยากบ้างผสมประสานกันไปนะคะทุกคนขามาแซ่บกับโตโต้เลยเด้อค่ะ ค่ะ เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะไข่เจียวหอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศนะคะ ผักสดก็มีหอมเปรย์แล้วก็ ต้นหอมอะครับพี่น้อง แล้วก็ขิงหน่อยหนึ่ง กินข้าวกับหยังก็อยากมีผักเนาะครับพี่น้องครับ ผักเท่านั้นมีวิตามินมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะครับ เวลาเร่งรีบเมนูเร่งด่วนเวลาจะไปธุระอย่างนี้เราไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรกินก็ไข่เจียวล่ะค่ะ ง่ายที่สุดนะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ แฟนโตโต้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ไข่เจียวนะคะ ต้มซุปหรือแกงจืดให้ถ้วยหนึ่งแล้วก็ไข่เจียวหนึ่งลูกราดข้าวค่ะ แกก็กินได้สบายแล้ว วันละวันนี่จะว่าจะกินหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดหยังกินกันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ กินแล้วมื้อแล้วเว็นค่ะ บางครั้งเราก็กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ น้ำพริกก็ใช้ปลาซาบะนะคะ ตอนคั่วปลาซาบะกับคั่วพริกคั่วหอมกระเทียมก็เหยาะน้ำมันหน่อยหนึ่งค่ะ เวลาตำทีหนึ่งโตโต้ตำได้ตำเยอะแล้วก็ทีนี้ก็กินได้นานครับพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเหนียวปั้นแน่นๆค่ะ แซ่บดีอยู่ท้องดีนะคะ ถ้าข้าวเหนียวสีขาวนี่ฝรั่งกินดีอยู่ค่ะ แต่ข้าวเหนียวสีดำนะแฟนโตโต้บางครั้งฝรั่งก็กลัวนะคะ เขาตื่นนะคะ ข้าวเหนียวดำมันเป็นมาจากหยังจังใดยังใดยังมันกินได้อยู่บ่จั่งซี้นะคะ ทางบ้านเราก็หนาวด้วยค่ะ อีสานบ้านเฮาทางเหนือทางบ้านเฮาหนาวนะคะ มื้อคืนโตโต้ก็เบิ่งอุณหภูมิอากาศมันเที่ยก็ 12 13 หรือ 11 องศาก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ ส่วนทางยุโรปมันก็หนาวปกติอยู่นี้อยู่แล้ว ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ เต็มที่ก็ 1-5 องศานะคะ เกือบทั่วทุกประเทศกับโซนยุโรปนะคะ ช่วงนี้ค่ะ แต่ทางบ้านเรามันหนาวลมหนาวแห้งนะคะ พ่อแม่โตโต้อยู่ทางร้อยเอ็ดก็ว่าคือกันค่ะ หนาวลูกเอ้ย ลมปั่นพื้นอยู่บางมื้อนะครับพี่น้องค่ะ หนาวก็ดูแลสุขภาพกัน ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ห่มผ้าใส่ถุงเท้าถุงมือกันเด้อค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็ยังมีว่าเครื่องทำความอุ่นความร้อนในบ้านอยู่นะคะ นอกจากออกนอกบ้านค่ะ โตโต้ก็ใส่หมวกอีโม่งเอย ใส่หน้ากากเอย ถุงมือถุงเท้าใส่ทุกอย่างค่ะ ก็ป้องกันตัวเองเอาค่ะ สู้กันต่อไปนะคะ เราเกิดในโลกใบนี้แล้วจะหนาวจะร้อนจะอะไรก็ช่างค่ะ ปัญหาต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดเอ่ยโควิดเอ่ยอะไรเอ่ยก็ป้องกันตัวเองดีๆเอาเด้อค่ะ เบิ่งผิวเผินกับปานกินพิซซ่าเด้อค่ะยังกับกินข้าวเหนียวกับพิซซ่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะช่วงที่โตโต้ไลฟ์สดไปแล้ว3วันก็ดีค่ะมีเพื่อน มีคนมาให้กำลังใจกันอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกันนะคะขอบคุณมากค่ะทุกทุกคนค่ะ โตโต้ส่วนมากถ้าจะไลฟ์สดก็คงเป็นเวลาบ่ายโมงของฝั่งทางยุโรปนะคะจะตรงกับ1 ทุ่มตรงทางบ้านเราค่ะ ถ้าใครว่างก็เข้ามาแวะให้กำลังใจทักทายพูดคุยกันด้วยได้ค่ะผู้เอานัวหัวมวนกับพี่น้องค่ะ เขามาแวะให้กำลังใจกันได้ค่ะมาทักทายมาเว้ากันมาเบิ้งโตเป็นๆกันได้เด้อค่ะ วันนี้ก็ไม่รู้จะเอาข่าวอะไรมาพูดให้กันฟังนะคะทางฮอลแลนด์ก็ทยอยฉีดยาวัคซีนกันไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ คงจะฉีดไปเรื่อยๆจนถึงกลางปีนู้นเลยนะคะก็ไปตามรุ่นตามอายุตาม ความเหมาะสมทุกของทุกคนนะคะ ส่วนคนอายุยังไม่มากเท่าไหร่ไม่มีโรคประจำตัวก็คงอีกนานค่ะ กลางปีนู้นละมั้ง เขาก็เร่งฉีดกันให้ทันโรคระบาดตัวใหม่นะคะให้ทันโรคไวรัส กลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่นี้ค่ะ ให้มาได้มากที่สุดแต่ละวันแต่ละวันนะคะ <coughs> โรคมันก็มาเร็วคนก็เร่งกับมันกันนะคะ เมนูง่ายๆแต่กินทีไรก็อร่อยดีค่ะ เมนูเด็กๆนะคะ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวหอมหัวใหญ่น้ำพริกถ้วยเก่าของเรา ถ้าว่างโตโต้ก็อาจจะไลฟ์สดบ้างนะคะ สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ ช่วงนี้ออกข้างนอกมากก็ไม่ค่อยได้ค่ะ จะได้เห็นกันบ้างคลิปนู้นคลิปนี้สลับปรับเปลี่ยนกันไปทั้งไลฟ์สดไปด้วยเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่คอยมาติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงกันทุกทุกท่านเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ